ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้เซียนนาดีสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ มาตามโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยของพ่อแต้มเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบที่แล้วนะครับ มาตัวใดนะครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เขาไปเบิ่งไปชมนะครับ เขาไปหาพ่อแต้มนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี
ติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอา พาพี่น้องเฮา หาตัวเด็ดตัวดังมื้อนี้นะครับ รัฐบาลไทยพ่อแต้ม
บอกว่าไรหมู่เปิดกล้องแล้วเจ้าของบ่ทันเปิด
ปากอะไร วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์กะเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มกะสิพามาสรุป ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อันนี้คือชุดเต็มเลขล่างนะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อมักตัวใด เดี๋ยวพ่อแต้มสิตัดให้มันเหลือจากสามหาง นะครับเพื่อ เอฟ ซี บ่มักที่พ่อแต้มตัดก็เอาเบิ่งเอาในนี่ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ
เอฟ ซี ผมคอมเมนต์มา
นี่คือชุดล่างนะพี่น้องเด้อ
แต้มเบิ่งแต่ผู้เดียวโลดเด้อ
ครับอันนี้ชุดบน ชุดบนชุดเต็มพี่น้อง ตรงๆไม่ต้องกลับคือกัน นะครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะมาตัดให้มันเหลืออยู่ประมาณสองหางหรือสามหางบ่บ่เกินนี้ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
พ่อแต้มผลงานรอบที่แล้วเขาบ่ครับ
เข้าทั่วเจ็ดแปดเข้าตรงๆนี่เลย
เข้าตรงๆเลยบ่
แมนแมน
เอา พี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีบ่ได้มาตามคือเก่า
เอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปเสี้ยนนะนี่เพิ่นเพิ่นได้เบิ่ง อันนี้ได้อันนี้ได้เบิ่งแล้วมันมานำกันหลายช่องให้
อันนี้ผลงานเก่าคือไม่นี่
ของใหม่
ของใหม่
อันที่ปล่อยตที่ที่ปล่อยต่องวด
อันนี้ชุดเต็มบ่ครับ
ชุดเต็ม
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ไม่อย่างอื่นได้ใช่คน นะครับพี่น้อง
มาพี่พวน
บอกพี่คนทีมงาน อารมณ์ดีหรือทีมงานรวยหลาย
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มนะครับ ของพ่อแต้มนะครับ
หลายเกินหลายก็ได้เอามาก่อนเดี๋ยวเอาที่มัน
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เจ็บหน้าจอไว้เถอะเบิ่งน้ำเด้อชุดเต็มนะครับ
ฟังพ่อแต้มสวัสดี
เทิงบนเทิงล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับผม
หลายช่องพี่น้อง
โอ้โหมีอย่างบัน
เอาวันวัดดีพ่อแต้มเด้
เออผมก็สวัสดีแล้วเราบ่นั่นเขาก็ยาก
บ่ เอาบ่วัดดีก็ได้หรอเอา เอาตอนสุดท้ายวัดดีตอนสุดท้ายก็ได้ เพราะว่าเวลาเหลือหน่อย เขียนสาไว้ดิ มันไหล
ซื้อ
เป็นของถือ
เขียนสามซึม
ครับ เขียนสาไว้เลย ไปเลย ดินยาง
ยังเลยงาน
ถือบ่ ต้องไปจนบอก
แม่น
โอ้ปิดเสียงเลย
ปิดเสียง
สรุปโค้งสุดท้ายพี่น้อง
นี่เครื่องเก่า เครื่องเก่าเครื่อง เกี่ยง บนวิ่งศูนย์
คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงหรอกเพียงแต่ว่าจิตัดลงให้มันหน่อยห่างซื่อ
อย่าว่าออกน้ำกลนเรียกเล่าเด้อ
ศูนย์สอง
ๆสองเป็นตัวอย่าง โอ้ มันมืด
ศิลปินเป็นสิแหละพี่น้องครับมือต้องเปื้อนมือ
หัดเขียนคือพ่อแต้มบ่เป็น เพิ่นว่าผู้เขียนผู้ใดเขียนตัวหนังสืองามเคยบวชเป็นจารย์มาเด้เพิ่นว่า
มาเด้อศูนย์สองสองศูนย์เนี่ย
ซ้ำนี่พี่น้อง
ไปมาศูนย์สองเด้อ
ดีดี
โอ้ยศูนย์สองน่ะมันตามคนเล่านี่แล้วมา
บ้านบ่นี่นี่ดี
เพราะว่าศูนย์หา
วันนี้
มันบ่ได้แล้ว เขาปิดแล้ว
วันนี้หลักร้อยพ่อแต้มสิบ่จับได้อพี่น้องเด้อ หลักร้อย แปด หนึ่ง สี่นี่คือหลักร้อยพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี มักศูนย์สองกับแปดศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง นะครับ ครับพ่อแต้มก็สิเอาไปไว้ๆจังหน่อยพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน วันนี้สิพ่อแต้มสิเอาล่างเลยพี่น้อง ใส่ลูกกันนี่ละล่าง ที่สามคือเอาไปใส่ สัตว์บ่พี่น้อง สามหางนี่แหละ อ๋อบนเน้นสองหางคือกัน โอ้ ล่างหางเดียวบนสองหาง โอ้มัน มันเนาะพี่น้องเนาะ อืมกระดาษ เอาบนตรงตรงตรงทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ตรงตรงไม่ต้องกลับนะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อมักจะอย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำนะพี่น้องเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอให้เฮงๆรวยๆไปน้ำกันหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มกับมี
ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ
ของคนบ่
เดี๋ยวพ่อแต้มเขาก็อ่าน
สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ บนวิ่งตัวเดียวนะคือศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อแต้มจับคู่ให้นะครับชุดเน้นๆนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกครับหลักร้อยมีแปดมีหนึ่งมีสี่ ล่างนะครับวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ พ่อแต้มจับคู่ให้นะครับชุดเน้นคือกันก็คือเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกครับ เอารอบนี้ให้พี่น้องเฮา ถูกหวย รวยเงินกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ก็พ่อแต้มฟันโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเฮาแล้วนะครับ ครับรอบที่แล้วเขาตรงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เซียนนาดีบ่ได้มาตามนะครับเอา ถือว่าเป็นคลิปแรกของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบนี้ก็ให้พี่น้องเฮา โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ